โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาลองเล่น Quick Counter กันนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยแทบจะเล่นเลยนะ Quick Counter นะครับ จะมาเล่นก็ต่อเมื่อที่ผมแบบทำคลิปอย่างเงี้ยหาคอนเทนต์นะครับ ส่วนแผนการเล่นนะครับ ก็มากับแผนนี้เลย 4132 แผนนี้ผมก็ปรับมาจากแผน 4312 นะครับทุกคน ก็ใน formation ของเรา แล้วก็มาปรับตำแหน่ง CMF นะครับ ขยับขึ้นไปทั้ง 2 ตัว ก็จะได้ MF แบบนี้นะครับ รู้สึกว่าเล่นกับแผนนี้มันมาก เมื่อก่อนผมก็ลองเล่นกับแผนนี้แหละ Quick Counter นะครับ ส่วนสไตล์ของนักเตะที่ผมเลือกมาใช้นะครับ ก็จะเลือกแผง back four ที่เราไว้ใจที่สุด วิงแบ็กก็จะใช้เป็น back defense ทั้งสองฝั่งนะครับ กลางตัวรับก็เป็น anchorman นะครับ ส่วน AMF ซ้ายขวาผมก็จะใช้เป็นโรนัลดินโญ่กับเนย์มาร์นะครับ อันนี้จะเป็น off style นะครับทุกคน หาตำแหน่งลงมาก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับ ส่วน AMF ตัวบนก็จะเป็นสไตล์ hole player นะครับ คอยวิ่งเติมเกมรุกขึ้นไปประมาณเนี้ย ส่วนหน้าคู่นะครับ ผมก็จะเลือกใช้นักเตะสไตล์ยอดนิยมเลยนะครับ นั่นก็คือ goal poacher ทั้งคู่เลย ส่วนในเรื่องของแท็กติก ผมก็จะปรับแบบนี้เลยแค่ 2 ตัวโซเลสกับเอโต้นะครับ เป็น Anchorman ไม่ใช่ Anchorman Anchoring นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับทีมของเรา เดี๋ยวมาลองเล่นดูกันครับ ปัญหาที่ผมไม่ค่อยชอบเล่น Quick Counter นะครับ รู้สึกว่าหลังมันโดนแทงหลุดง่าย นักเตะมันจะดันขึ้นมาสูง ในเวลาที่เราแบบกำลังบุกคู่ต่อสู้อย่างเงี้ย แล้วบางจังหวะเราจ่ายบอลพลาดอย่างเงี้ยนะครับ โดนคู่แข่งตัดบอลได้เงี้ย เจอเข้าแทงสวนนี่คือหลุดเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันลอยขึ้นมาสูงนะครับ เราต้องพยายามคุมกองหลังดีๆถึงจะเอาอยู่นะ แต่เพราะว่าเรื่องการบุกสุดแล้วนะครับ Quick Counter โต้กลับดีมาก อย่างที่ว่านะครับ พยายามเช็คกองหลังให้ดีๆ จ่ายอย่าพลาดออกบอลให้เร็วแค่นั้น แต่ผมว่ามาลองกับแผนนี้น่าจะโอเคนะสำหรับหน้าคู่นะครับ เป็นแผนที่แบบว่าเน้นเจาะตรงกลางเลยนะ สามารถเล่นบอลชิ่งก็ได้นะครับจังหวะโต้กลับ
この時間は上海ポート対マンチェスターユナイテッド、
นักเตะมันจะวิ่งขึ้นไปเลย นะครับ
こちらをご覧いただきます。
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับแผนเนี้ย แล้วเกมนี้เรามาเจอหลังสามด้วยไงกลัวแบบว่าคู่แข่งเจาะริมเส้นเราประมาณเนี้ย
スタンドにはたくさんのサポーターが詰めかけています。この素晴らしい雰囲気の中で 行われる今日のゲームです。
แต่ข้อดีคือเราใส่เป็น back defense เข้ามานะครับก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลย
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
ในจังหวะที่เขาแบบแทงออกมาข้างๆ นะครับ โอ้โห
はい、よろしくお願いいたします。
มาแบบนี้ก็พลาดเลยครับ นี่ไง มาแล้ว ไปคอติดซะด้วย
さあ前半見ていきましょう。
เฮ้ยเฮ้ย
ヘッドだ。
โอ้โห
ベリンガム、
ดีหม่งไม่ตรงกรอบ
素晴らしいクロスからのヘディングでした。
นี่แหละปัญหาของผมที่เวลาเจอหลังสามนะครับ
サイド崩されましたよね。
จะโดนปีกตัวต่ำเขาวิ่งสอดขึ้นมาเติมโดยไม่รู้นะครับ
突破されて、中央が守りきれてないですよね、今のは。
บางจังหวะไม่รู้มาแต่ไหนนะเติมขึ้นมาเปิดดื้อๆเลย
上海ポート、カウンターを食らいましたが危なかったですね。
แล้วก็โดนนะครับ
そうですね。
ต้องพยายามระวังให้ดี
相手はカウンター得意ですから、常に仕掛けるタイミングを狙ってますよね。
วิ่งไปตัก นี่ไง โซเลสไปแล้วครับผมโซเลสติดเครื่อง
トランジションが遅れてしまうとピンチを招いてしまうので、
โซเลสหักเข้าข้างในแล้ว
危ないスペースはすぐに埋められるようにリスク管理はしておきたいですよね。
ยิงโอ้โห เจอเนต้าว่ะ ถ้าเกิดว่ากองหน้าผมมีโซคอนโซนะ
これはつながりません。
อันนี้น่าจะโอเคเลยนะครับ จะว่าม้วนตัวพลิกบอลอย่างเงี้ยนะครับ ตัดเข้าข้างใน มันจะ smooth กว่าเดิมนะครับ
ここでマッチアップ、ルイス・スアレス。
ต่อจากวันนี้โซเลส โอ้โห จะหัก <laughs> ไม่ได้ว่ะไม่พิวเลยโซเลสผมเนี่ย
さあ負けれですが、今日もいつものように走ってくれるでしょうね。
โอเค โรนัลดินโญ่
休むことなく走り続けるあの強靭なスタミナはさすがですよね。
ไปเติมไปครับ นี่มาแล้ว
クラブでも代表でも活躍した彼ですが、
พี่เหยิน ยกเอโต้มง
頭だ、
โอ้โหเอ้ยซ้ำ
ポストに当たる。さらに来る。
นี่โอเค
決まった、先制。
ซัวเรส ยืนถูกที่ถูกเวลา ประเด็นคือไม่ล้ำหน้าด้วยไง
マンチェスターユナイテッド相手に先制。
แล้วจะวิ่งออกมาจังหวะที่เอโต้มงพอดีนะครับ สวย
ルイス・スアレス、ここはいい位置に詰めていました。
จานครับ แทงมาช่องนี้
セカンドボールによく反応できましたよね。
เอโต้ โอ้โหจ่ายช้าเกิน
あらかじめ予想しておかないとなかなか体が反応しないですからね。
สวย นี่ โหมาเกเรเล่
フィニッシュまでの流れをしっかりイメージしたいいゴールでしたよね。
นี่โอ้โหเกือบแล้วเห็นไหมคู่แข่งบางทีเขาแบบ เจอ Quick Counter เหมือนกันนะครับเขาลองเสี่ยงแทงมาแบบนี้เลยนะ
さあマンチェスターユナイテッド、この序盤に早くも失点するゲーム展開になりましたね。
เผื่อบางทีแบบว่า นักเตะกองหลังเราเหม่อประมาณนี้นะครับอาจจะทำให้หลุดได้
まあ相手のパフォーマンスが良かったのもありますけどもね。
one two เนมา double touch
はい。
いや、
ปั่นโค้งๆโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
決めた。
เจ้าหนูเนมาร่างบาซ่า เอาเรื่องเลยตัวนี้ <laughs> ผมว่าแพ็ค MSN นี่คุ้มนะเก่งทั้ง3ตัวเลย
怒涛のゴール、勢いが止まらない。
แต่เสียดายตรงที่เนมามันไม่มี
狙いすました見事なシュートでした。
skill พิเศษแค่นั้นแหละนะครับ ถ้ามีพวก momentum dribbling อะไรประมาณนี้เหมือนโรนัลดินโญ่นะครับบอกเลยว่าโกงมากเลยนะ
そうですね。普 段の練習通りって感じじゃないでしょうかね。この場面でこういう精度の高いシュートを打てるのはやっぱり自信もあるんでしょうね。
โอ้โหจ้าล้ำหน้าเฉย เมื่อกี้โซเลสวิ่งออกไปสวยมากนะครับเพียงแค่ว่าจังหวะเรายกบอลไปมันไม่ balance กันแค่นั้น เดี๋ยวลองวิ่งมาดัก
マンチェスターユナイテッドはここで1回目の選手交代です。
เอ้ย โอเคสวย
期待の選手、おっと来た1 対1、
ไปนะครับโซเลส ชิปนิ่มๆโอเคเรียบร้อย
ルイス・スアレス、ゴール、素晴らしい。
โอ้ดูครับไปดักมาดื้อๆเลยแล้วผมไม่แนะนำให้เล่นสั้นแบบนี้นะ
立て続けのゴール、主導権を完全に握ります。
ถ้ามีจังหวะอย่างเงี้ยให้ยกขึ้นไปเลยนะครับปลอดภัยไปก่อนนะ เอาเฮ้ยโอ้โหหลุดผมว่าแล้ว เอาให้อยู่
マスシュート、
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเฉย
ゲット、
ยิงคมจัดเลยลูมินิเก้
マンチェスターユナイテッド、
แล้วโอ้โหผมโดนลูกเขียวอะ <laughs> ไม่ทันตั้งตัวเลย
このゴールであと2点です。
เบิร์นขึ้นมาอ้าวติด
このコースはさすがにキーパー厳しいでしょうね。
เอา โอ้โห เบลลิงแฮม เฮ้ย
コースを狙ったいいシュートでしたね。しっかり枠に入れる技術も素晴らしいですよね。
สวย ขึ้นไป เนมาแทงครับ ข้างบนมีโซเลสว่ะ
さあマンチェスターユナイテッド、まだまだ勝負は諦めません。
ตัวบน โรนัลดินโญ่
これはチャンス、
ปั่นโค้งโอ้โห
シュート。
ไม่ทำให้ติดโซเลสนี่เข้าเลยนะลูกเมื่อกี้อ่ะ
マンチェスターユナイテッドはあわやというシーンでしたが、ここはしのぎます。
แล้วมันไปวิ่งตัดลายวิถีบอลน่ะ อดได้ประตูเลย <laughs> เอาใหม่ครับวันทูไปอีกช็อตเดิม
このパスを受ける、
เอโต้เข้าท้ายโค้งๆ
シュート、
เออ
追加点。
เอาช็อตนี้ก็ได้วะ <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องเลยนะแผนเนี้ย เล่น one two มันจัดเลย
試合が決まってしまうんでしょうか。これで3 点差です。
ไปครับระวังลูกเคลียร์เดี๋ยววิ่งลงมาดักเลยทีเนี้ย <laughs> ลูมินิเก้เขาไม่วิ่งเติมขึ้นไป
ワンツーからのこのフィニッシュいかがでしょうか。
รอดไปครับผมช็อตนี้
そうですね。どうやって崩すかという状況でワンツーっていう選択肢、この2人の関係でね、見事な突破見せてくれましたよね。
เบิร์นเข้าไป ต่อมาครับทำชิ่ง ฝ่ากลางแล้วแทง เนมา โอ้โห คู่แข่งเขาอ่านเกมออกว่ะ
3 点のリードでリスタート。
เขาต้องคิดว่าผม double touch แน่ๆเลยเมื่อกี้เขาเลยไม่เข้าพวด
ゴール前ちょっと混戦状態でしたからね。
มาครับ
シュートコースがなかったんじゃないでしょうかね。
ไปอีกรอบ ทำชิ่งเฮ้ยโอ้โห
パスでつないで攻め込んでいきます。
โซเลสวิ่งเติมขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ช่องโล่งๆเลย
パスをつなげます。
ไปเล่นยากว่ะ
ベリンガム、さあカウンターの。
チャンスになります。
สวย
コスタクルタ、いい守備で奪う。
โอ้โหจ่ายติด แล้วโดนสวนแล้วทีเนี้ย
イニエスタからコスティッチ。
เอ็มบัปเป้ ยังไง
スペースを狙う。
ถึงก่อนโอเค มา เดี๋ยวโชว์ตูรามความแข็งหน่อย เอ้ย โอ้โห เอื้อ ตูม ออกไปไกลๆก่อน <laughs> โอ้โห แล้วกรรมการไม่เป่าหมดเวลาว่าตอนที่แบบตูรามกำลังบังบอลน่ะ
ここでファーストハーフ終了。引き続き15 分間のブレイクに入ります。
<laughs> เกือบโดนว่ะทุกคน ไปเล่นประมาท
上海ポート、着実にゴールを重ねて折り返します。
อ่ะครึ่งแรก 4-1 เหรอ
調子の良さが現れた前半でした。
โอ้โหยิงอย่างเดียวอะลืมดูสกอร์เลย
いやー、前半から予想以上の点差がつきましたね。
ทีเด็ดจริงๆแผนเนี้ย ยิงเพลินเลย
監督も驚いてるんじゃないでしょうかね。
リードして後半へと続きます。
ในตอนแรกผมคิดว่าจะสู้ไม่ได้นะเนี่ย คิดว่าเขาน่าจะแบบ
後半キックオフです。
เปิดบอลออกข้างแล้วก็เปิดเข้ามาอย่างเงี้ย แต่ที่ไหนได้ครับเราได้เปรียบเยอะเลย
いやー、少しいい形になりかけたんですけどもね。
อย่างที่ว่าเขากองหลัง3ตัวนะครับ มีโอกาสหลุดง่ายนะครับ ในจังหวะวันทูนะครับ เพราะว่ามัน
これはオフサイドです。
ไม่มีแบ็คซ้ายแบ็คขวาไง ที่คอยแบบว่าวิ่งตัดเข้ามาช่วยในจังหวะวันทู มันก็เลยหลุดง่ายนะครับ แป๊บนึงครับ
マンチェスターユナイテッドは選手交代のようです。
ここでパスの精度の高いプレーヤーを投入してきましたよね。
ไปครับยกขึ้นไปเลย เราไม่ได้ประมาทเหมือนคู่แข่งนะ
決定的なラストパスに期待したいですよね。
ไม่แน่โดนตีตื้นขึ้นมานี่เกมเปลี่ยนเลยนะ ผมยิ่งแบบเป็นคนที่เสียบอลง่ายอยู่ สวย โอ้โห วิ่งมาตัดหน้าดื้อๆเลย ไปแล้วครับ โรนัลโญ่มาที่จานครับ
クライフ。
ออกขวามา เนย์มาร์จูเนียร์
クライフからネイマール。
เนย์มาร์
振り抜いた。
โอ้โหเอา
さあこぼれた。
ยิงต่อ โอ้โห ไม่ได้ เอา บอลอยู่นี่
クライフ、仕掛けるか。
ดับเบิลทัชปั่นโค้ง โอ้โห ยังติดอีก
こぼれます。
ถอยเลยทีเนี้ย
さあ一気にカウンター。このボールに触ります。
สวยกลางไป ต่อมา เบิร์นเข้าไป
さあルイス・スアレス。
ออกมา สวย
通るのか、このパス。
ถึงเปล่า โอ้โห ไม่ถึงว่ะ อีกนิดเดียว โยนมาอย่างนี้ไม่ดีว่ะ
ルンメニゲからイニエスタ。
ถอยเลย เฮ้ย โอ้โห นี่ไงมาแล้วโอ้โหเบคแฮมซะด้วย
イニエスタから右へ。
いやー、いいボールだ。
เปิดเปล่าลูกพี่ เบคแฮม
撫でるようなボールタッチ。
ยังไง นี่
奪います。
<laughs> วิ่งมาดักไว้รอเลย ยังไงก็ต้องม้วนขึ้นมา
ロナウジーニョ。スルーパス。
โหแล้วจ่ายลูกนี้ไม่ได้เปรียบ
ここはつながりません。
แล้วโยนสวนขึ้นมาเลย
ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。
โอ้โหโล่งๆโอเค จ่ายไม่ดีครับ
上海ポートとしては非常にいい流れで試合を進められてますから、
มา ทีผมโตกลับโอ้โห
このまましっかりボールを握って自分たちのペースで試合を進めていきたいですよね。
ช้าเกินเนี่ย ไป ขออีกลูกได้เปล่า
ここからですね。うん、空いてますからね、縦行きたいところですよね。
สวย เอ้ย โอ้โห มาแล้ว เพียบเลยข้างบน
クライフ、来た、かわす、
เนมา
フリーで受けた、
เนมา
シュート、
<laughs> เนมายืนรอเลยเมื่อกี้อ่ะข้างบน
来た、追加点、
เติมไปรออย่างกับมีปีกอ่ะ เวลาเจอหลัง3นะครับ
全く手を緩めません。
ถ้าเจอหลัง4ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แล้วเบคแฮม
今のカウンター見事でしたよね。得意な形が出ましたね。
จ่ายมาสั้นๆครับผม สวย พอทีมเขาเจอ back defense ปรากฏว่าบุกไม่ขึ้นเลย
選手同士でしっかりイメージの共有ができてましたし、
เพราะว่าแบ็คของเรามันวิ่งไม่เสียตำแหน่งนะครับ
奪ってからフィニッシュまでの流れがバッチリでしたよね。
มันคอยเล่นเกมรับโดยเฉพาะเลย
普段のトレーニング通りじゃないでしょうかね。
นี่คือข้อดีนะครับ เวลาเจอแผนมีปีกหรือว่ามีปีกตัวต่ำแบบเนี้ย
ネイマール、今日2点目です。
แต่ข้อเสียก็คือเราจะไม่มีจังหวะเติมขึ้นไปเปิดนะครับ ในเวลาวิงแบ็กเติมขึ้นไปช่วยเกมรุกประมาณเนี้ย
現在圧倒的な強さを見せています。
อันนี้ก็คือข้อเสียนะครับ จานครับมงโอ้โหมงไม่ถึงเลย
これは読んでいました。
แล้วข้างบนเขาเติมมาว่ะ
ルンメニゲからヘーネス。
เอาปล่อยบอลแบบนี้
さあサイドのスペースへ。しかしこのボールはちょっと合わなかったか。
เรียบร้อย เข้าทางเราเลยแหละทีเนี้ย ไปทุ่มไปครับ เฮ้ย โอ้โห จ่ายพลาด โห เรียบร้อยอย่างนี้
さあチャンス、シュート。
นี่ไง โอ้โห ง่ายเกิน เจอวิ่งดักคืนมาทุกคน
マンチェスター・ユナイテッド。
จ่ายพลาดด้วยเมื่อกี้ จะดึงกลับก็ไม่ทัน
いやー、今のは非常に危険な位置で奪われてからの失点でした。
ไปครับข้างบน เนย์มาร์สวยปัน
そうですね。相手の不注意もあったんですけどもね。
โห เบียดไม่สู้เลย
それを狙ってきっちり決めてくる。シンプルですけども素晴らしい攻撃でしたよね。
เล่นสั้นเหรอ ตุลามเอาให้อยู่ โอ้โห เข้าไม่ถึงอย่างนี้
さあマンチェスター・ユナイテッド、チームとしての意地を見せます。
เรียบร้อยครับ เนี่ยความอันตรายของ หลังสาม เฮ้ย
さあベリンガム、ベリンガム、
เฮ้ยปิด โอเค สวย ออกจากตรงนี้ก่อน
クリア。このピンチをなんとか脱します。
โห เบคแฮม
ベッケンバウア
เบคแฮมเอาเออร์ เอ้ย โอ้โห จ่ายมา <laughs> โอเค
ー、積極的なディフェンス。
ไม่ฟาว เฮ้ย โอเค โอ้โห
ライカー、危ないところでしたが、なんとか切り抜けます。
อะไรกัน บุกหนักเลยเหรอ
奪い返します。
โอ้โหยังจ่ายติด สวย จ่ายมาแบบนี้ ไปเลยครับ
スアレスが受ける。さあカウンターを仕掛けます。エトーからネイマール。
ข้างบนมา เนมา โอ้โห จังหวะไม่ได้ว่ะทุกคน <laughs> จะโชว์เหนือซะแล้วเฮ้ย
アディショナルタイムは4 分という表示。
โอ้โห นึกว่าหลุด โอเค จะหมดเวลาแล้ว
さあカウンター、スピードを上げたいところ。
สวย โอ้โห
ここで終了を告げる長い笛。
แล้วคู่แข่งเขามาบดเราช่วงท้ายเกมด้วย
5対2。
ดีที่เขาแบบไม่ได้ยิงประตูตื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะ
上海ポート大差で勝ちを収めました。
ไม่งั้นนี่งานงอกนะครับ
ルイス・スアレス、今日のマンオブ・ザ・マッチはやはり彼でしょう。素晴らしい彼でしょう。
เกมนี้ชนะไปด้วยสกอร์ 5-2 เป็นไงบ้างครับสำหรับแผนนี้กับสไตล์ Quick Counter
素晴らしい彼でしょう。
ผมอาจจะเล่นรั่วๆบ้างนะครับก็ขออภัยด้วย
素晴らしい彼でしょう。素晴らしい彼でしょう。
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเพียงประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเหมือนเดิมด้วยนะครับ
素晴らしい彼でしょう。素晴らしいプレーを見せてくれました。